สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ ทางผมก็จะมาลงมือปลูกหญ้าแพงโกล่านะครับ จากที่เราเตรียมแปลงไว้แล้วนะเราก็ได้สั่ง พันธุ์หญ้ามานะครับสักหกสิบโล เพื่อจะมาปลูกในพื้นที่ หนึ่งงาน ที่เราได้เตรียมไว้นะ วิธีการปลูกนะครับ เราก็ศึกษาเอานะครับ ตาม คลิป YouTube นี่แหละครับ ว่าเขาปลูกกันยังไงนะครับ อาจจะไม่ถูกวิธีนะครับ อันนี้ เราก็ ทดลองปลูกนะครับ ปีนี้เราก็ปลูกหญ้าไปหลายพันแล้วนะครับ เพื่อ เตรียม ไว้เลี้ยงสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น วัว ควายนะครับ ปกตินี่หน้าแล้งเนี่ยเราไม่มีหญ้าให้วัวกินเลยนะครับ วัวก็จะได้กินแต่ พวกฟางนะครับ ปีนี้ก็เลย ปลูกหญ้า เตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมไว้ ตั้งแต่หน้าฝนนี้เลยนะครับ แล้วก็เก็บน้ำไว้สำหรับหน้าแล้ง จากคุณสมบัติหญ้าแพงโกล่านี้ก็คือ ทนแล้งนะครับ ทนแล้งตายยากนะครับ เทียบก็คือเทียบอาจจะเป็นพวกหญ้าแพรกเลยก็ได้นะ ทนน้ำน้ำท่วม ก็ไม่ตายนะครับ อายุ ที่เหมาะสมในการเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ เราก็จะมาดูว่าหลังจากที่เราปลูกนะครับ วันที่ปลูกก็คือวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สี่สิบห้า วัน เราก็จะมาดู ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ อันนี้ ก็ย่ำใส่โคลนเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ย่ำลงไปเลย โคลนไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ โคลนเป็นตม เป็นน้ำ ก่อนหน้านั้นนี่น้ำ เต็มหมดเลยนะครับเนี่ย หลังจากที่ฝนตก ปล่อยไว้วันหนึ่งนี่คือระบายน้ำลงสระ เกือบหมดเลยนะครับ สั่งหญ้ามาเยอะนะครับ ก็หว่าน จะ เต็มที่เลยนะครับ จะดูว่า เทียบกับหญ้าพันธุ์อื่นๆแล้ว จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ การเจริญเติบโต พื้นที่ต่อไร่ นะครับ ได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าอีกแปลงก่อนหน้านั้นเราก็ปลูกหญ้าลูซี่นะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ แล้วก็หญ้านรกจักรพรรดิ ที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ในเปียแคะเนี่ย ปลูกไว้ปีนี้อาจจะไม่ได้ ได้เก็บให้ วัวกินนะครับ น่าจะ ปล่อยไว้สัก พักหนึ่งนะครับ เพื่อที่ขยาย ท่อนพันธุ์ต่อนะครับ หลังจากที่หว่านเสร็จนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ย่ำนะครับ หว่านเสร็จส่วนบางส่วนก็ย่ำไปแล้วครับ ส่วนข้างบนนั้นคือย่ำไปแล้ว ย่ำเสร็จนะครับ หลังจากที่ย่ำเสร็จแล้วนะครับ ก็ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ ว่า ผลจะออกมายังไงครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ